สวัสดีค่ะนี่ตูนนะคะตอนนี้ตูนอยู่ที่เสม็ดอยู่กับเพื่อนๆที่รักสองคนนะคะ บ๊ายบายพี่เจี๊ยบและโมเม วันนี้ตูนมาเป็น เอ่อวันนี้ตูนมาเป็นช่างแต่งหน้านะคะ แต่ว่าก็แอบสวยด้วยแล้วก็เป็นนางแบบด้วยค่ะวันนี้ เพลงมันจะดังไปนิดนึงเราลากกันเนาะ เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะ สนุกค่ะเหนื่อยด้วย ครั้งแรกที่ชีได้แต่งหน้าแบบชัดเต็มหน้าอะไรอย่างเงี้ย ทีละเกรงเกรง เกรงผีผีทะเลอะเคยเห็นป่ะผีทะเล มาเล่มาเล่ มาเล่เสม็ดบอกว่าเซ็ตทุกลายอะบอกเซ็ตทุกลายอะนะไม่มี ไม่มีผู้ชายอะค่ะ ว่าไงบ้างคะคุณโมเม
ก็บรรยากาศวันนี้เหรอ ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็ได้เพื่อนๆมาด้วย ถึงจะมีเรื่องที่แบบว่าเกิดขึ้นแบบว่าอ้ายผู้ชาย
มาสาวสามคนค่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าสาวเราเซ็กซี่สามคนเลยนะคะ อย่าได้แค่ เพลงพอพอชิลๆเนาะเสม็ดบอกว่าเสร็จทุกลาย แหม่เร่ เสร็จทุกลายแบบบีผู้ชาย แต่หาแถวนี้เอาเรื่องเธอเยอะ ของเซฟเยอะเร่ ไปแล้วบ๊ายบาย ยังไม่เมา